โอ้ ปีนี้ต้นนั้นดีคักพี่น้อง แอปเปิลต้นนี้ มันก็บ่เป็นดอกเลยจ้ะ เนี่ย ปกติมันสิดกดกเด้อจ้ะ ทุกปีมันสิดอกขาวเต็มเลยจ้ะ ดีแล้วล่ะ มันบ่เป็นดอก มันบ่เป็นหน่วยปีนี้ มันจั่งบ่ฮกจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เบิ่งแหน่หมากแห้งมันนำพื้น มันฮกฮกจ้ะพี่น้องจ้ะ คันมันนั่นเป็นดอกเป็นหมากดกๆ คือเก่านี่ มันฮก ฮกคักพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย คันมันดกดกปีใดนี่ มันสิฮกคัก แต่ปีนี้บ่มีเลย ดอก บ่มีขาวเลยจ้ะ เกลี้ยงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ต้นนั้น นี่ ต้น อู้ย มาเบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง ข้างฮั้วจ้ะ ข้างฮั้ว อันนี้บ้านเขา บ้านเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ว้าว ยอดสวยมากเลย ยอดก็งามแท้เนาะพี่น้องเนาะ ยาวอาดลาดพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หลายแท้เด้อพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก คันบ่อึดก็บ่อยาก คันเกิดใหม่ก็อยากอยู่ นี่จ้ะ มันก็แบบเนี้ย อยู่ข้างฮั้วพี่น้อง ข้างฮั้ว ข้างฮั้วหลังบ้าน อันนี้ก็ต้นนั่น นั่นจ้ะ ข้างเฮือนเขา เขาเจ้าตัดออกเบิด ข้างเฮือนเจ้าของก็บ่ตัดพี่น้อง <laughs> ปล่อยมันฮกอยู่นี่ล่ะพี่น้องจ้ะ จั่งเป็นหนาม เบิ่งพี่น้อง ต้นน้อยๆ เกิดใหม่มันก็ขึ้นงามแท้เด้ เบิ่งยอดมัน คันมันหลายก็บ่กิน คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่อึดมันก็บ่อยาก อันนี้ก็คือคนล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็คน นี่จ้ะ ต้นนี้โดจับจ้ะ ใส่ละ นี่จ้ะ นี่ จับ ต้นนี้แซ่บเด้อพี่น้อง แต่มันเฒ่า มันเฒ่าคัก ต้นนี้ แอปเปิลต้นนี้เฒ่ามาก มันเฒ่ามันคัก เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ต่ำๆ พี่น้อง ต้นนี้พอหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มจับกระปุ้มกระปั๊มแล้วจ้ะ เริ่มจับแล้ว ต้นนี้ ปกติต้นนี้บ่ค่อยเป็น อันนี้ก็ต้นนั่นใบไม้ ต้นไม้สีแดง นี่จ้ะ ยามมันนะเพิ่นก็คือเพิ่นตายนี่ล่ะพี่น้อง ยามนะเพิ่นมันก็กลับมา มันก็เกิดใบจ้ะ มันเป็นสีแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ สีแดงๆ แบบนี้เลยจ้ะ ต้นใบแดง บ่ได้ตายเด้ ธรรมชาตินี่พี่น้องจ้ะนี่ นี่ยอดอ่อนๆ เลยจ้ะ แต่มันสีแดงจ้ะ สีแดง มันสีแดง ต้นสีแดงพี่น้อง ต้นใหญ่จ้ะ แต่กี้มันแฮงใหญ่พี่น้อง เลื่อยออก เลื่อยออกเกือบจำตอมันจ้ะ มันก็เกิดตลอด เฮาก็ตัดง่ามันออกเบิด เบิ่งเฮือนเขาเจ้าก็แปนๆ พี่น้องเอ้ย เฮือนเขาเจ้างามแปนอาลาด <laughs> เฮือนเจ้าของฮกเป็นผีปราสาทเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ แต่พื้นก็แปนคือกันล่ะพี่น้อง ก็แค่ตัดหญ้าออกเนาะ ตัดหญ้ากับบ่ตัดหญ้าก็คือกันนั่นล่ะจ้า ตัดหญ้าออกมันก็สวยคือกันจ้ะ ต้นบักแอปเปิ้ลเพิ่นจ้ะ บักแอปเปิ้ลนั่นดอกไม้ บักแอปเปิ้ลประดับ ก็เป็นหลายเด้อพี่น้องนะ ดอกขาวเต็มต้นจ้ะ ก็ได้กินนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบ่กินเนาะ คันอยากก็ได้กิน กินเบิดนั่นล่ะ นี่เด้จ้ะพี่น้อง ต้นสะเดา ยอดมันแทงขึ้น อันนี้ต้นพลัมก็บ่เป็นอีกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นดอกจ้ะปีนี้ ลูกพลัม ลูกอันนี้นะก็บ่เป็นเลยพี่น้อง มิดจัดนี่ บ่มีดอก บ่มีหมาก กู้ปีเป็นมันก็หล่นถิ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันก็จักไผสิกินเนาะ เออ ก็ปกติจ้ะ ดีแล้วมันบ่เป็นหมาก มันบ่ได้หล่น <laughs> หมาก อันนี้คือต้นตำแยพี่น้อง อันตราย ทุกหย่อมหญ้า เบิ่งยอดดูพี่น้อง ผู้ใดกินต้นตำแยเบิ่ง ใหญ่คัก แต่บ่เคยกินเด้อพี่น้อง แต่ถืกก็ยังย้านอยู่จ้ะ มันคัน ย้านมันคันจ้ะ มันคัน มันคัน มันเจ็บพี่น้อง มันบ่แม่นคันซื่อๆ จ้ะ มาพามาเบิ่งต้น มีดอนเอาเหยาะหนึ่ง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่น้ำ บ่ได้ใส่อิหยังมันเลยจ้ะ นี่ต้นระบาระเบือน้อย บ่งาม ขิงพี่น้อง จังมีขิงเนาะ นี่จ้ะ บ่ได้ลกหญ้าให้เพิ่นจักเทื่อเนาะ แต่กินก็แซ่บอยู่พี่น้อง กินส้มกินเมี่ยง นี่จ้ะ ก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ระบาระเบ้อระเบ้อเนาะ นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ มักต้นนี้ ลกหญ้าออกให้เพิ่นจักหน่อยก่อน ว่าเพิ่นใหญ่ขึ้น แต่กี้ได้เสียให้เพิ่นอยู่ บัดนี้ก็เลยเซาเสียหญ้า คร้านเนาะพี่น้องเนาะ ขี้คร้านแหม มันก็เกิดคือกันล่ะจ้ะ ปกติ ธรรมชาติเนาะ แบบนี้ล่ะจ้ะ ก็ร่มรื่นคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าแต่ตัดหญ้า บ่ได้ตัดเอง <laughs> ให้เพิ่นตัดเอา มันตัดหญ้าก็บ่เมื่อยดอกพี่น้อง ก็พอเฮ็ดเล่นไป คือฝนสิตกแท้บัดนี้ เอาเสื้อผ้าออกมาใส่แดด มืดเลย ตัดหญ้าคราวเดียวพี่น้อง ตัดหญ้าก็บ่ได้ยากบ่ได้ซ่าดอก แต่ช่วงนี้บ่ถนัดคล่องปานใด ก็เลยบ่ได้ตัดจ้ะ พุ้นน่ะ ไหปลาแดกจ้ะ ไหปลาแดกก็โปกไว้ โปกไว้ดิบดี ถังนี่เบิดแล้วพี่น้อง ถังนี่ สิได้เอาไปล้าง ล้างงุ้มไว้ ใหม่ๆ อยู่เด้พี่น้อง แต่มันอยู่แดดอยู่ฝนมันก็เป็นแบบนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ปิด เฮาก็ใส่ถุงใหญ่ไว้ต่างหาก ก็ปิดอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ล่ะจ้ะ ในป่านี่ก็เข้าไปบ่ได้ บ่ได้ตัดเนาะ มันต้องเอาอันสำหรับตัดรถอันนั้นเข้าบ่ได้ แบบนี้ล่ะจ้า วิถีชีวิต เบื่อๆ ก็มาย่างเลาะ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ไปพี่น้อง น้ำมันเพิ่นก็ไว้นี่ล่ะนี่ น้ำมันก็เหี่ยเด้พี่น้อง เออ บางเทื่อมันก็เหี่ย นั่นอันนี้ ก็มีขี้ขโมยคือบ้านเฮาหั่นล่ะจ้า คือกัน ไผว่าบ่มีขี้ขโมย มีคือกันจ้ะ ก็เหี่ย นั่นอันนี้เหี่ย เออ เนาะจ้ะเนาะ แบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ง่ายๆ จ้ะ แต่ละมื้อแต่ละดี เขาบ่ค่อยได้เลาะ ย่างเลาะดอกจ้ะ มื้อนี้ก็ว่างเนาะ วันหยุด โอ้ย งามแต่พัวนี่พี่น้องจ้ะ เบิ่ง หอมแท้เด้อพี่น้องนี่ หอมสดชื่นมากเลย โอ้ย หอมหอมชื่นใจ มีแฮงเลยพี่น้องเนาะ ได้ดมกลิ่นดอกไม้หอมๆ เนาะ เบิ่งเพิ่นนั่น จั่งใดเพิ่นก็มาเลี้ยงไว้เต็มนี่ล่ะ ฟืน ถ้าดังยามหนาว นั่นจ้ะ บ้านเขาเจ้า หลังบ้านเขาเจ้า หลังบ้านฝรั่ง เฮือนเขา มันก็ลามออกไปพี่น้องพุ้น เขาก็ตัดออก <laughs> มีแต่ฝั่งนี่ล่ะจ้ะบ่ตัด ปีก็เลื่อยออกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิได้เลื่อยมันออกอยู่ มันเซาเป็นดอกนี่ล่ะจ้ะ นั่นเด้จ้ะ นั่นเด้ เพิ่นก็ตัดออกแบบนั้นล่ะจ้ะ ก็ต้นของเพิ่นหั่นเนาะ อันที่จริงก็ <laughs> มันลามมาเนาะ เออ ก็แบบนี้ล่ะจ้ะ ก็ได้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ปกติจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ไสก็ได้เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะจ้า เบิ่ง พอแต่ตากผ้า แดดสิเบิดแหน่บ่เบิดแหน่ เออ มันคือจั่งมันนั่นทำท่านี่ล่ะพี่น้อง ทำท่าแดดหน่อยๆ มา แล้วพอเฮาเอาเสื้อผ้ามาตากมันก็สิครึ้มนะ สดชื่นสายตาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ โอ้ ฟ้าแม่งามแท้ แบบนี้จะวิวธรรมชาติเลยจ้ะ แต่มันเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ามันร้อน แต่มันหนาวๆ แฮ่งลมมานี่มันแฮ่งเย็นจ้ะ ช่วงนี้มันสิแบบปั่นป่วนอยู่ สิร้อนก็บ่ร้อน สิหนาวก็บ่หนาว ต้นนี่ก็บ่เป็นพี่น้อง ต้นหน้าบ้านก็บ่ค่อยมีจ้ะ ก็ดีแล้วล่ะ มีมันก็บ่กิน ก็ส่ำเก่า มีค่าส่ำเก่าเนาะจ้ะ มันรก หมากแอปเปิ้ล กินก็ไปซื้อกินคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นก็มาหล่นให้รกซื่อๆ แบบนี้แหละจ้ะ วิถีคนขี้คร้านเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ฟ้าพี่น้อง ให้เบิ่งฟ้าเนาะ พุ้นน่ะ มืดมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ มืดอึมครึมเลยพี่น้อง ดำปื๊ด มันสิตกมาบ่นี่ คิดว่ามันสิตกอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มืดดำปานนี้ มันลอยมาแต่ทางพู้น ทางพู้น ทางในเมือง มันลอยมาเต็มฟ้าแล้ว เอ้า ตกก็ฟ้าวมาเก็บเท่านั้นล่ะเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า มาเบิ่งบรรยากาศฟ้าฝนสวีเดนจ้ะ